หนีบเนื้อดูละ เอ้ย
โอ้ย
คุ้มแม่นใช่ ไป ไปหาเอกสารตีโตพ่อเนาะ
เอ้า แม่นบ่นี่
นี่มึงเลือดไหลเลย
โอ้ยทุกคน
พ่อไป
ด
พ่อไปเอาอีกวะ
ูบ่อนาคนรวย
เอาอีกวะ
เอาสักขาหกตัวแน่
เอาอีกนะปัจจัยสำคัญ คือบักฮุง เศรษฐกิจบ้านเฮามื้อนี้ล่ะทุกมื้อนี้เด้อมันก็ยาก หางานหาการเฮ็ดยากทุกคนเข้าใจปะเงินเดือนก็น้อย ก็เลี้ยงไว้กินน้ำปลาน้ำทงไปนั่นล่ะ หาอยู่หากินไปอยู่บ้านนอกมีความสุขนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหามีความรุนแรงไปในทาง 18 บวก เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อสู
อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งไร่เบิ่งนาคือเก่าเบิ่งนี่ ซื้อไว้ก็ปลูกก็ให้เขาปลูกให้เขาเซาปลูกแล้วก็เอาเข้า มาหากินยากน้ำมันก็ขึ้นแพงบาทน้ำมัน หาสอนกุ้งสอนปลากินนี่ หลายอยู่เด้ปลาหลายอยู่เด้ หากินหยังวะตำบักหุ่งจ้ะ
มันสิมีกุ้งบ่มันสิมีกุ้งบ่
ฮะ มีเลี้ยงไว้เนาะกุ้งงมเอาแม่น้ำโขงนี่นี่
แม่นติ อ๋ออันนี้บ่อคนรวยบ่
แม่น้ำโขงน้อยแม่น้ำว่าซั่นแม่น้ำโขงน้อย
บ่อคนรวยบ่คือสิมีกุ้งแม่น้องแม่น้ำคือสิ
ฉัน มีซื้อมาปล่อยอยู่
อ๋อเหรอ
มันบ่แม่นกุ้งทะเลเด้มันกุ้งจืด
กุ้งแม่น้ำ
กุ้งน้ำจืดเออ
กุ้งน้ำจืดอ๋อ
เข้าใจบ่
โอเค
เบิ่งให้เบิ่งหน้าคือเก่าเนี่ยมึงต้นมะเขือ นี่อันอิหยังก็สะอมแม่นบ่บุแม่น ตะไคร้ตะไคร้พุ่นน่ะลมเป็นระนาวอยู่ลมพัด มีฮอดวัยรุ่นมาบัดนี้ หาตำบักหุ่งกินเถอะ หาใจกุ้งเดี๋ยวงมกุ้งนี่นี่
อ่า
เด้อ
เจ้าไปหางมกุ้งมา
ไปเด็ดบักหุ่งมาแล้วเดี๋ยวสิงมกุ้งถ่าไป
อ่ะ
ไปไป อุ้ย
มันได้บ่อ้าย ฮะ มันแม่นบ่ ฮะ
เต็มอยู่
มันได้บ่
เต็มอยู่
เฮ้ย
เออหนีบ
แม่นบ่มันแน่นบ่
หนีบหนีบหนีบ
โอ้ ตายแล้วบ่บ่แม่นกุ้งตายบ่
บัว
อุ้ย
เบิ่งมันหนีบ
อุ้ยแม่นอีหลีตัวนี่
หนีบเนื้อดูละ เอ้ย
โอ้ย
คุ้มแม่นใช่ ไป ไปหาเอกสารตีโตพ่อเนาะ
เอ้า แม่นบ่นี่
นี่มึงเลือดไหลเลย
โอ้ยทุกคน
พ่อไป
ดู
พ่อไปเอาอีกวะ
บ่อนาคนรวย
เอาอีกวะ
เอาสักขาหกตัวแน่
เอาอีกเด้อ
เออ
เอาปิงบ่
บ่ปิงบ่เอาสิแตกว่าได้
บ่ ทำบักหุ่งได้ปิงไหม ได้พอกินอยู่เด่นพี่น้อง
ฮะ
โอ้ยได้พอกินอยู่คนน่ะ
โอ้ยมันแม่นอีหลีติบ่ได้ซื้อมาแมันบ่
นี่มือ ซ้ำนี่พ่อเด้อ
บ่ได้ซื้อมาแม่นบ่
โอ้ยนี่เด้งมหมอนี่แม่น้ำโขงน้อยยังวะ
โอ้ อ้าวแล้วถ้าคนอื่นเขาหูเขาสิเบิ่งคลิปนี้เขาสิมางมหาบ่
บ่ได้บ่ได้เฮาก็บ่ต้องบอกว่า
อ๋อคือบ่อส่วนตัว
เออสาเฮาอยู่ไสเฮาก็บ่บอกกันเนาะ
มื้อนี้สิตำหยัง
บ่ได้ ตำบักหุ่ง
กุ้งเต้น
กุ้งเต้น
อ๋ออันนี้ก็คือมันเต้นอยู่
แมน
โอ้โอเคโอเค
หายใจอยู่เด้อพี่น้อง
เออ
ตำบักหุ่งต้องใช้พริก มีพริกแล้วต้องมีถั่วฝักยาว บักเขือเทศ ปัจจัยสำคัญ คือบักฮุง พี่น้องเอ้ย สุดยอด เบิ่ง ตำบักหุ่งใส่กุ้งเต้น กุ้งฝอยเฮานี่โรยโรยแซ่บเด้อีหลีบ้านภาษาบ้านนอกเฮานี่ตามภาษาบ้านนอกมันเถอะแซ่บ กินตำบักหุ่งอยู่หน้าอยู่ทงนี่แซ่บมีฮอดผักบุ้งนะมึง เทเลยเด้เอาเลยเด้
แซ่บๆเอาเลย
โบ เต้นแน่นอนว่าแล้วว่าแล้วเข้าตาเด้อบัดนี้ เข้าตาเด้อพี่น้อง เข้าตาเด้อบัดนี้ เต้นแน่นอนกุ้งเต้นมื้อนี้ เต้นแน่นอน
คือเป็นตาแซ่บแท้
อุ้ย อุ้ย หาผักบุ้งกิน
โอ้มันสิได้กินดีบ่เนาะ
นี่แล้วหาผักบุ้งกินก่อนสัน
ฮะ
หาผักบุ้งกิน กินนอนต้องกินต้องผักตัว
อ๋อมานี่มาในนี่เลยเหรอ
มามาพี่น้องเฮา มาเด้อ
แม่นติอ้าย
แมน
ฮะ
แมนแมน
คือซิวๆ
แมนซิวๆกินบ่
หน้าเอาเอง
แมนเอา กุ้งอีหยังล่ะบัดนี้
คือเป็นตาแซ่บแท้
กุ้งมันก็เต็ม
อือหือ อือหือ
ตายบ่กิน มาเด้อเอา บ่ลำลีลำได้เด้อ บ้านเฮา เฝ้ากินเฝ้าไปเฮ็ดหน้า
อือหือ
กุ้งเต้นมาครับเอา ไปย่อง ดิ้นเดียวๆอยู่ ตากล้องหิวใจกูบ่ เห็นบ่
อือหือ กระเด็ดกินยังสิเลย อืม
ธรรมศาสตร์
อือหือ
ตอนบักฮุงคืออย่าง
อือหือมันกรอบมากเลยอ่ะ
ชอบกินจ้ะ เอา เหลือแล้ว อย่างอ่ะ คือตายอยู่ อย่างนี้ป่ะ นอนเป็นปุ๋ยไปทุกคน หัวมันจะต้อง เราก็ต้องกินนะครับทุกคน เขาอยู่ว่ากูเป็นปอบปะ กุ้งเต้นอยู่หน้าข่อยหน้าจ๋าข่อย
อย่าบอกเขาเดี๋ยวเขามาจับฮัม
อย่าด่ามาเด้อข่อยเลี้ยงไว้บ่เกี่ยวกันเนี่ย
คือเป็นตาแซ่บ
ไผหูก็อย่ามาจับเด้อ ข่อยรักข่อย ไฟช็อตเอาเด้ มีอยู่200ตัวข่อยนับไปแล้ว ข่อยนับไปแล้วเด้ มีอยู่200ตัว ย่าอันมาเอาของข่อยไปกินเด้อ เดี๋ยว พี่น้อง มาแล้ว เข้าตาแล้วพี่น้อง กุ้งเต้นแห้งแม่มเลย แซ่บกระแซ่บ มาพี่เข้าตา น้ำจะมาหุ้งเข้าตา กุ้งมันเต้นแห้ง พี่น้อง เวลาเงี้ยวใช่มึงแล้วมึงนี่บ่ เดี๋ยว เวลาเงี้ยวใช่มึงนี่บ่ กุ้งหลายก็ตำบักหุ่งทุกคนเฮ้ย มาดินมาครับ ดิ้นงับโคบเลยเข้าตากูมาหรอก กินมาตากล้อง กินมา
กินรอดกินรอด
กินหรือเปล่า เขาอยู่บ้านเข้ารถตู้มา200แรงมาบ่ฮึ เฮ้ย ผักบุ้งมดกระไรพุ่นนะกัดคำแรกแหวโอ้ย ง่ายมองง่ายมอง เอาผักมาเนี่ยเพชรห่วย ตากล้อง
ต้นหอมเหรอ เอาต้นหอม
อีกแล้วต้นหอมใหญ่อีกแล้ว
ต้นหอมไฮโซ
โอ้ยเนาะเอา แก้เผ็ดพี่น้อง มีกับมา
พริกขี้หนูเหรอ
พริกขี้หนู เผ็ดแล้วเสีย
เอ้า
โอ้ขี้หนูแม่มันหยังหนูไงปะเนี่ย
เออหนูตัวใหญ่เลยเนาะ
เผ็ดบ่พ่อเพิ่มเผ็ดมักคนมักเผ็ดนะเด้อมื้อนี้เริ่มสิกินเผ็ดได้แล้วล่ะคนมักเผ็ดก็กินเผ็ดอ่ะ จะหมอกจะไม่นกนักลงมากินน้ำกันจ้า กูสาใจอันต้นบอกหอมบักพริก คักโพด มาหอดไตแบบนี้เนี่ยสตอ ถึงมีเงินมีทองก็เก็บรู้จักรักษานะเด้อกินคือได้คือเก่ากินอย่างก็อิ่มเถอะ บ่แม่นรวยแล้วไปหาฟุ่มเฟือยรวยก็กินได้กินติดดินได้คือเก่าน้ำทงหน้ากินได้คือเก่าเด้อทุกคนมีทองมีอย่างใจมีเงินมีรถมีอย่างก็ต้องประหยัดทุกคนฝากไว้ด้วย ยุคนี้ยุคโควิด ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจการกินเผ็ดของขาน้อยต่อไป เขาว่ากินเผ็ดก็ได้ยอดไลค์หลายเปอร์เซ็นต์โอ้แมนกูว่าบ่แมนนี่กูกินเป็นหน่วยสองหน่วยยังบ่เศร้าเลย ไปละ จะเต้นนะ อันกุ้งเต้นอีหลีตำบักหุ่งกุ้งเต้น ไก่พอด
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะไซก็มีเกมและเว็บดีๆมาแนะนำอีกเช่นเคยนะคะ แอดไปเลยนะคะ SAB66 นะคะ ของแท้ของจริงต้องมีแอดนะจ๊ะ โปรโมชั่นสมัครใหม่รับโบนัสไปเลย 100 เครดิตนะจ๊ะ และยังมีโบนัสต่อเนื่อง 10%ทุกครั้งที่ฝากเลยค่ะทุกคน และเขายังรับบริการ True Money Wallet ด้วยนะจ๊ะ เป็นเว็บที่เล่นได้เงินดีนะคะ เล่นได้จ่ายจริงนะคะ เป็นเกมที่มีครบจบทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสล็อตเป็นเกมนะคะ เป็นเกมยอดฮิตจากเมืองนอกเลยนะคะทุกคน เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์ใดทั้งสิ้นจ้า และสามารถซื้อ free spin ได้ทุกเกมกีฬาเลยค่ะทุกคน และเคลียร์บิลเร็วที่สุดนะคะ จ่ายจริงเล่นได้จ่ายจริงนะคะ เว็บเดียวจบทุกอย่างเสถียรรวดเร็วได้ดังใจเลยจ้า อย่าลืมนะคะ แอดไปเลยนะคะ SAB66 นะคะ ของแท้ของจริงต้องมีแอดนะจ๊ะ